ช่างหนึ่งแก้ทรงยีนซื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงยีนแบบแปลกๆนะก็ลูกค้าบอกว่า เอากางเกงมา2ตัวให้สลับกันก็คือมันคนละรุ่นกันเลยอ่ะแต่ว่ามันคนละสีกันด้วยลูกค้าอยากได้แบบข้างนี้สีนึงข้างนี้สีสองตัวนั้นมันก็ได้อีก2ตัวแต่ว่าสลับสีคนละด้านใช่ไหมเป็นงาน Flag Off นั่นเองครับติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งครับเป็นงานแปลกๆที่ช่างหนึ่งเพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกันครับ ครับลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีนี่แหละนะครับติดต่อเข้ามาว่าต้องการแก้กางเกงยีนตัวเนี้ยมันจะเป็นลักษณะของนั่นแหละ flag off flag off ก็คือเอา2ตัวมาสลับกันเนี่ย มันจะได้สีเนี่ยน้ำเงินข้างนึงสีน้ำตาลสนิมข้างนึงอะไรอย่างเงี้ยช่างหนึ่งก็ บอกลูกค้าบอกช่างหนึ่งไม่เคยทำนะลูกค้าโอเคไหมถ้าเกิดงานไม่รู้ว่าออกมาเป็นยังไง ลูกค้าบอกว่ายังไงรู้ไหมลูกค้าบอกว่า เชื่อใจช่างหนึ่งช่างหนึ่งทำได้อยู่แล้วทางอื่นช่างหนึ่งยังทำได้เลยอันนี้ทำไมจะทำไม่ได้อะไรประมาณนั้นลูกค้าแบบ มีความแบบคาดหวังมากเลยกับช่างหนึ่งแต่ช่างหนึ่งก็ลองเปิดใจนะครับลองทำดูนะเพราะปกติผมไม่เคยได้ทำเลยคิดว่าจะทำหลายครั้งแล้วแหละแต่ว่าคือแบบ ว่าจะทำใส่เองแต่ก็ยังแบบใจไม่ถึงแต่นี่ลูกค้าแบบอยากได้เห็นว่าไปหาซื้อแล้วมันไม่มีอ่ะ ช่างหนึ่งก็เลยอ่ะตกปากรับคำก็อย่างที่เห็นนะครับช่างหนึ่งก็ทำการแก้นะตาม step เข้าไปเนาะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดก็แต่ละส่วนก็มันจะมีเขาเรียกว่ามีอะไรอ่ะ มันต้องรื้ออะซิปเซิร์ฟเอาออกหมดนะครับแล้วก็วันแยกออกมาเป็นสองซี่เลยแล้วก็เอามาประกอบสรุปงานที่ช่างหนึ่งทำก็คือมันเป็นลักษณะนี้ ตัวไหนจำช่างหนึ่งจำไม่ได้แล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ว่าเป้ามันยานกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือขามันยาวกว่าเงี้ยสรุปช่างหนึ่งก็ต้องมาปรับให้ตัวเท่ากับไอ้ตัวที่เล็กที่สุดอ่ะแล้วขยับแล้วก็ไล่เป้าขึ้นไปใหม่นะเพื่อมันให้มันเท่ากันอ่ะแล้วก็ต้องตัดขาให้ใหม่ให้มันเท่ากันอ่ะ เสร็จก็งานก็ออกมาเป็นลักษณะอย่างที่เห็นครับก็ค่อยๆเป็นค่อยไปเนาะรีบไม่ได้หรอกงานสไตล์นี้ต้องใจเย็นๆอะไรประมาณนั้น จัดไปลูกค้าไว้ใจสักทีทั้งทีนี่ช่างก็เลยจัดให้ครับก็สนใจก็ add ไลน์ติดต่องานได้ 0813977955 ครับช่างหนึ่งยินดีให้บริการทั่วไทยครับแต่ถ้าเกิดช่างหนึ่งแบบ get กับงานแล้วช่างหนึ่งก็ลงมือทำได้นะอย่างที่เห็นครับก็ขอบคุณมากๆที่ไว้วางใจช่างหนึ่งแล้วก็เข้ามาใช้บริการครับ ล่าสุดก็ยังมีลูกค้าสอบถามเข้ามานะครับว่าร้านช่างหนึ่งอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยอะไรเงี้ยอยู่ที่ไหนบ้างอะไรบ้างเนี่ยช่างหนึ่งก็ตอบไปกลับไปในทางไลน์นะร้านช่างหนึ่งอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับลูกค้าติดต่อจากจังหวัดไหนแจ้งให้ทราบด้วยนะครับส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะไป search ดูในจังหวัดของตัวเองสมมติว่าชลบุรีใช่ไหมลูกค้าก็ไป search มาแก้ทรงเกงยีนจังหวัดชลบุรีช่างหนึ่งมีรีวิวงานของช่างหนึ่งเองในที่จังหวัดชลบุรีไงพอลูกค้า search ปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นอะไรเงี้ยก็ลูกค้าก็เข้าใจผิดว่าร้านช่างหนึ่งอยู่จังหวัดชลบุรีอะไรประมาณนั้นครับจริงๆร้านช่างหนึ่งเนี่ยอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่บ้านดอนสุราษฎร์ธานีครับยินดีให้บริการทั่วไทยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย